สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ เราอยู่กันที่ อ่า โตโยต้า โอ๊ยไม่บอกดีกว่าเขาไม่ได้เป็นอยู่ที่อ่าขายรถแห่งหนึ่งนะคะ พอดีพาพระเอกอาร์มน้อยทศพลมารับรถค่ะ
บ่ทันดอก
คุณจะได้เป็นหนี้แล้วนะคะยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วย
ยินดีกับคนที่ได้เป็นหนี้ค่ะ
อืม
คุณจะได้มี
เอามารับรถกับพระเอกอาร์มยินดีกับพระเอกอาร์มนะคะ
เออ
หมอลำใจเกินร้อยสร้างฝันสร้างคนสร้างงานสร้างหนี้สร้างสิน กำลังเซ็นนะคะพระเอกอาร์มกำลังเซ็นการเป็นหนี้ค่ะ ยินยอมการเป็นหนี้ค่ะ
วันที่ห้าที่หก
ไม่เป็นหนี้ก็ไม่มีภาระนะคะ
ฮะ
เราต้องเป็นหนี้กำลังเซ็นเอกสารกำลังเซ็นเอกสารการเป็นหนี้นะคะ ยินยอมค่ะอาร์มน้อยทศพลสำคัญที่สุดค่ะ
วันที่หนึ่งเนี่ยจะมามาปิด วันที่หนึ่งมาปิด
โอ้ยอยากเห็นป้ายแดงแล้วว่าบรรยากาศการรับรถนะคะ สวยมากเลย สีขาวมุก สีขาวไม่เป็นขาวมุก เออขาวมุกนั่นแหละ
ป๋าไม่ต้องเอาหรอกป๋าต้องออกช่วยด้วย
สวยมากทุกคน ขอให้ขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัย ทุกเส้นทาง ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทอง ขนโศกขนลาภเข้ามาในชีวิตอาร์มน้อยนะคะอุ้ยพี่ลีก็มานะคะ มาแล้ว คนมารับรถ นี่คือตัวที่อยากเห็นมากที่สุดเลยค่ะ
จ้า
พี่น้อง
อันไหนนะ
ขอดูหน่อยอ่ะอุ้ย
อันนี้อันนี้ของใคร
ศูนย์เจ็ดหนึ่งหกนะคะทุกคน นครราชสีมา จัดไปอย่าให้เสีย
ศูนย์เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก ข้างในรูราหมาเห่ามากเลยทุกคนยอดเปิดประทุนมาแล้วนะเปิดประทุนก็ได้ เลิศเออไทยสิได้ไหมล่ะเนาะเออ
จริงๆแล้วโม่น่าจะมาเคลียร์กับอาร์ม
เออน่าจะไปอยู่ข้างกันกับอาร์มน้ำมนต์นะ
หนึ่งสองมีรูปนะครับหนึ่งสอง